พี่น้องชาวอำเภอเชียงแสนนะครับโอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่า หลั่งไหลกันมาครับนั่งรอกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วผมอยู่กันบริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจสภ.เชียงแสนนะครับซึ่ง ติดกับ อำเภอเชียงแสนนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามี ข้าราชการนะครับพ่อค้าประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและท่านผู้ชมอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าไม้กันสั่นนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือเนี่ยได้พึ่งพังไปในเขตอำเภอดอยหลวงเมื่อสักครู่นี้นะครับเรา ไลฟ์สดกันผ่านสดๆผ่านใช้มือถือจริงๆนะฮะเพราะว่าต้องใช้มือเนี่ยถือโทรศัพท์ไลฟ์สดกันนะฮะ ต้องบอกพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายเลยว่านะครับโอ้โหเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็เหนียวแน่นจริงๆนะฮะ และนี่เป็นกลุ่มอาสาสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างๆ ก็มี หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจนะครับของอำเภอเชียงแสนมาอำนวยความสะดวกมาขนของขนน้ำ สิ่งของที่นำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นกันนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ของสมาคมแสงธรรมธรรม จังหวัดเชียงรายนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกอยู่ตลอดเวลานะครับ เจ้าหน้าที่อสนะฮะเจ้าที่ ฝ่ายปกครองต่างๆของอำเภอเชียงแสนนะครับก็โอ้โหเข้มแข็งเหนียวแน่นนะฮะ ก็เช่นเดิมฮะสิ่งของต่างๆที่พี่น้องได้นำมาถวายหลวงตาเนี่ยนะครับหลวงตาไม่ได้เอาไปไหนนะฮะ เอาไปบริจาคนะครับตั้งโรงทาน
ขออนุญาตนะครับอย่าเหยียบเงาหลวงตาครับ ขออนุญาตครับให้ดูเงาหลวงตาด้วยนะครับ
ก็เป็นการ โอ้โหต้องบอกเลยว่าอ้าโหผมเห็นพอดีเลยนี่ฮะแวบๆครับท่านนายอำเภอเชียงแสนนะฮะโอ้โหมานั่งรอด้วยนะฮะสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ โอ้โหก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ดู Facebook Live ผ่านทางทั่วไทยนิวจะเห็นเลยว่าวันนี้เนี่ยอำเภอเชียงแสนเนี่ยไม่แพ้อำเภอใดๆมาเลยนะฮะ ก็เป็นการสนทนาธรรมกันระหว่างท่านนายอำเภอเชียงแสนนะครับกับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธนะฮะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมผ่าน Facebook Live ของทั่วไทยนิวรวมถึงเพจอื่นๆในจังหวัดเชียงรายและสถานีทีวีออนไลน์จากทั่วประเทศที่นำลิงก์สัญญาณไปนะครับ ต้องบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยอำเภอเชียงแสนนะครับไม่ได้น้อยหน้าของอำเภออื่นเลยโอ้โหเหนียวแน่นจริงๆนะครับเราชาวพุทธ ที่มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับต่างมารอกราบไหว้นำสิ่งของต่างๆมาถวายหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ แล้วสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับหลวงตาท่านมีเมตตานะครับให้นำไปบริจาคนะครับ
หมวกจอสวยหมวกจอเจอ หมวกขอตัว
บริจาคนะครับให้กับโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับหน่วยงานราชการต่างๆวัดต่างๆนะครับรวมถึงนำไปตั้งโรงทานนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ผมได้แจ้งประกาศไปแล้วว่าจะพักจำวัดที่วัดห้วยเกียงนะครับ ก็จะนำสิ่งของต่างๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยนำมาถวายหลวงตาเนี่ยไปตั้งโรงทานนะครับ ใครที่มาร่วมทำวัดเย็นนะฮะวันนี้ก็อยากจะได้อะไรก็เอากันไปเลยนะครับเต็มหลายคันรถนะฮะวันนี้ ต้องบอกเลยว่าสิ่งของเนี่ย ที่ใครนำมาถวายหลวงตาให้หมดเลยนะไม่ได้เอาไปเลย เพราะหลวงตาท่านเนี่ย ไม่รับปัจจัยแล้วก็ไม่ยึดติดสิ่งของนะครับรวมถึงลูกศิษย์ด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยนำเงินมาให้ผมเป็นค่าเติมน้ำมันเป็นค่ากินต้องบอกเลยว่าผมรับไม่ได้นะฮะผมขอขอบคุณทุกท่านนะฮะเพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์เราก็ไม่สามารถที่รับเงินได้นะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็มีสื่อท้องถิ่นต่างๆนะครับมี มานะร่วมกันบันทึกภาพนะครับเพื่อนำเสนอเรื่องราวดีๆของชาวศาสนาพุทธเรานะฮะ โอ้โห นะฮะสวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับผมมาจากไหนครับป๋า มาจากไหนครับ
มาจากเชียงแสนเนี่ย
มาจากเชียงแสนอยู่ที่นี่เลยนะ
อยู่ที่นี่เลย
โอ้โหใกล้ถึงหลวงตาแล้วเตรียมตัวรอเลยเฮีย ถือว่าโชคดีมากนะฮะ กระเป๋าไว้ข้างหลังหมวกไว้ข้างหลังครับ และนี่คือโอ้โหนี่เด็กน้อยก็มานะฮะท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศสดๆครับผมผ่านทางเพจทั่วไทยนิววันนี้เราเป็นสื่อกลางนะฮะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ และอีกหลายๆเพจนะครับที่นำเสนอนะครับนำลิงก์ข่าวของทั่วไทยนิวไปออกอากาศนะครับเรายินดีนะครับให้นำเสนอฟรีๆนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณถนนริมโขงนะฮะ ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ อาจจะสั่นไหวสักนิดนึงนะครับต้องขอประทานอภัยด้วย
จับของไว้รวมไว้นะครับจับของรวมไว้ ตั้งตัวตรงๆนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูนะครับบรรยากาศข้างหน้านะฮะ โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชม
เขามาตั้งไว้หลังเลยครับ
ภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงเนื่องจากว่าไม้กิมบอลหรือว่าไม้กันสั่นเนี่ยเพิ่งพังไปเมื่อ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผมเมื่อกี้นี่ยังเห็นไลฟ์สดอยู่เลยแวบๆไลฟ์ของที่ไหน
เพจเวียงเก่าเชียงแสนครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยเป็นการนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับก็โอ้โหชื่นชมนะฮะ สุดยอดนะเมื่อสักครู่นี้คุณพี่เขาไลฟ์สดอยู่ ก็ช่วยกันนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อท้องถิ่นนะครับสื่อทีวีออนไลน์นะครับสื่อ Facebook ต่างๆนะครับก็ขอให้นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะว่าอย่านำปัจจัยนะครับมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับไม่จับแข้งจับขาไม่ต้องก้มกราบจนหัวเนี่ยไปทิ่มหลวงตานะฮะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้นะครับวันนี้วัดห้วยเกียงนะครับหลวงตาท่านจะพักจำวัดที่นั่นนะครับก็ไปร่วมกันทำวัดเย็นนะฮะแล้วก็ไปฟังพระธรรมเทศนานะครับ โอ้โหต้องดูเลยว่าตรงนี้นี่ มีความงดงามมากนะฮะคุณพี่สองคนนี่โอ้โห จัดมานะฮะเป็นดอกไม้นะครับมาถวายหลวงตานะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะของน้ำนะครับที่ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยหน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับ มาร่วมกันขนไปไว้วัดนะฮะท่านผู้ชม วันนี้เราจะตั้งโรงทานชุดใหญ่นะครับซึ่งเป็นของบริจาคนะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับภายในวัดห้วยเกียงนะครับใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับให้มาร่วมกันทำวัดเย็นนะ แล้วก็ไปเอาสิ่งของบริจาคโรงทานของหลวงตาเนี่ยไปเป็นสิริมงคลนะฮะ ภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณถนนริมโขงนะฮะด้านหน้าอำเภอเชียงแสนจะสังเกตเห็นว่าฝั่งตรงข้ามกับถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ก็เป็นตำนานนะฮะโอ้โหเล่าขานกันเลยแม่น้ำโขงที่นี่ก็นะฮะถึงเรื่องการพบเจอพญานาคก็นอกเรื่องกันสักนิดนึงนะฮะเป็นที่ มีชื่อเสียงนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับในด้านอำเภอเชียงแสนนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆจะเห็นว่าโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหมากันโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆนะฮะเป็นบรรยากาศที่ มีเงินดูที่ไหนฮะดูทุกวัน ทั่วไทยนิวโอ้โหเยี่ยมเลยครับพี่โอ้ มีกำลังใจเดินตัวดำเลยนะฮะโอ้โหมีแฟนคลับดูด้วยนะฮะ เมื่อกี้ถ้าบอกว่าดูสถานีทีวีออนไลน์นี่ผมจะเสียใจไปหน่อยนึงนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ทั่วไทยนิวเราเป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านผู้กำกับสภ.เชียงแสนด้วยแล้วก็เจ้าที่ตำรวจทุกท่านด้วยที่มาอำนวยความสะดวกกันนะครับตั้งแต่เข้าพื้นที่เชียงแสนนะครับรวมถึงเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับในเขตอำเภอเชียงแสนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงของค่ะ
เชียงของโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งผ่านมา
หนูไม่เมื่อเช้าหนูตามไปที่
ตามไปแล้วแล้วเจอไหม
ได้ไหว้แล้ว
ไหว้แล้วมาไหว้อีกครั้งหนึ่งโดนเคาะอีกทีหนึ่งเอาเฮงเอารวยด้วยเอาสุขภาพดีด้วยเนาะโอ้โหสุดยอด
หนูอยากเจอพี่เนี่ยหนูได้เจอแล้ว
โอ้อยากเจอผมทำไมไม่ทักผมอยู่วัดทุกวันเลยนอนอยู่ศาลาวัดนะ <laughs> ยุงกัดเต็มขาเลยพี่ไปคุยกับผมได้เลย
ตอนอยู่เชียงของหนูไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไปเนาะโอเค ได้ดูไหมทั่วไทยนิวอ่ะ
ได้ดูติดตาม
ได้ดูตลอดนะโห สุดยอดแล้ว เดินตัวดำทุกอำเภอเลยเรายินดีนำเสนออยู่แล้วนะครับ มารอตอนไหนพี่มารอตอนไหน
มารอตอนเที่ยงแล้วค่ะ
เร็ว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 อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนเร็ว โอ้โห ใครที่ไม่ได้มานะฮะหรือว่าอยู่ไกลครับอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ ร่วมกันดูนะฮะอนุโมทนาบุญกันไหม โอ้โหเป็นภาพที่แม่หาดูได้ยากจริงเลยนี่ สุดยอดเลย โอ้โห กล้วย โอ้นี่พม่าเหรอเนี่ยโอ้โห ไปพม่าพุทธใช่ไหม แล้วโอ้ศรัทธาไหมเนี่ยเห็นพระธุดงค์เนี่ย โอ้โห ขอชื่นชมสุดยอดสุดยอด เอาเร็วเร็วเร็วอธิษฐานเลยเร็วอธิษฐานเลยโอ้โหนี่พี่น้องนะฮะ ชาวพม่านะครับเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อนะท่านผู้ชมฮะ
ลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม
โอ้ลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มด้วยเนาะนี่ก็เป็นครูบาบุญชื่นอีกนะฮะ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวหลวงตาด่านะฮะไม่ได้เลยฮะ หลวงตาท่านไม่ได้ไม่ให้โฆษณาชวนเชื่ออะไรเลยไม่ได้เลยนะฮะ โอ้ ต้องระมัดระวังนิดนึงฮะ โอ้โหต้องบอกแล้วผู้หญิง กันผู้หญิง โอ้โห สุดๆกันเลยอันนี้วัดอะไรฮะเนี่ยวัดผ้าขาว วัดข้า ผ้าขาวปาน ครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับเฮียครับ อยู่เชียงแสนนะครับมาแล้วครับหลวงปู่อธิษฐานเลยครับอธิษฐานน้ำหรือยังก่อนถวาย เอาไปเป็นน้ำมนต์ได้นะไปเป็นน้ำมงคลได้ สวัสดีจ้าคุณแม่จ๋า เร็วๆหลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้วเร็วๆเร็ว โอ้โหน้ำผึ้ง สุดยอดหลวงตาฉันน้ำผึ้งมะนาวทุกวัน สุดยอดถวายเลย โอ้โหเหลือเชื่อนะฮะ โอ้แม่ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเดี๋ยวเงยหน้าประเคนเลยสองมือ โอ้โหแล้วนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณถนนริมโขงนะฮะอำเภอเมืองเชียงแสนเนาะเชียงแสนโอ้โหผมพูดผิดเลยอำเภอเชียงแสนนะโอ้ พูดผิดพูดถูกแล้วนี่เป็นไงโหน้องๆหนูๆก็มานั่งรอ เร็วลูกเร็วอธิษฐานเลยขอพรเลย หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอนะฮะไม่ใช่เป็นทางผ่านนะฮะเส้นทางธุดงค์เนี่ยโอ้โหต่างอิจฉากันหมดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้พี่น้องชาวอำเภอเชียงแสนเนี่ยโชคดีมากนะฮะโอ้โห สวัสดีครับคุณพี่ มาจากไหนกันครับ
เชียงแสนเนี่ย
โอ้สวยแล้วใจบุญด้วยเร็วๆอธิษฐานเลยจับน้ำอธิษฐานเร็วยกเลย
เดี๋ยวมาอมบัตรผมบ่มีติกรรม
ปีครับปีครับเดี๋ยวบัตรต้องกลมเนอะโยกเงยขึ้นเงยหน้าครับป้า
วางโทรศัพท์จับสองมือนั่นแหละนั่นแหละอธิษฐานแล้วยกประเคนสองมือมาเลยเดี๋ยวออกจอไปเลยคนนี้อ้าวไม่ต้องถ่ายเห็นใจกันแล้วไปดึงกันเอา
มาต้องก้มไว้นะครับมาต้องก้มลงไว้
โอ้โหฮะมีจิตศรัทธากันเยอะแยะมากมายนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมอยู่นะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวรวมถึงอีกหลายๆเพจทีวีออนไลน์หลายๆช่องที่นำเสนอ นะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ยกสองมือนะครับยกสองมือ แตะ หนูนั่งนะลูกนะผู้หญิงข้างหลังนั่งลูกผู้หญิงไม่ได้ครับผู้หญิงไม่ได้ โน่นยืนนี่ยืนถ่ายตรงนู้นได้ ยืนถ่ายจากข้างๆได้พี่อย่างนั้นได้ โอเคนะฮะก็มีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ สวัสดีครับพี่ตำรวจครับ อยู่สภ.ไหนฮะเนี่ย
เชียงแสน
เดี๋ยวมาช่วยโบกรถด้วยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้พี่ๆตำรวจก็นะมีจิตใจศรัทธานะครับแล้วก็มาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับอำนวยการจราจรกันเยอะเลยฮะ โอ้มีดอกไม้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ หลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้ว โอ้นี่น้ำผึ้งนี่ถือสองมือพี่หลวงตาท่านชอบน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ถูกใจเลยนะน้ำผึ้งผ้าไตรเนี่ย โอ้เนี่ยสุดยอดเลย นี่ฮะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับผ้าไตรเนี่ยโหอานิสงส์เยอะมากเพราะว่าการที่นำสิ่งของต่างมาถวายเนี่ยพระธุดงค์นะครับที่ออกจาริกธุดงค์เนี่ยบุญกุศลมากแล้วและยิ่งนำผ้าไตรด้วยเนี่ยนะโอ้โห ถือว่าสุดยอดบุญแล้วนะ โมทนาด้วยนะฮะทุกท่านฮะ โอ้โห และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะ อันนี้เป็นเมืองเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้เป็นวัดเก่าใช่ไหมฮะเนี่ยโอ้โหเชียงแสนนี่คือเมืองเก่าเลยนะก็ไม่แพ้อยุธยาเลยนะ อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนู้นอยู่เลยไปถ่ายรูปคุณพี่สุดยอดคุณพี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้นี่ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในเวียงนี่แหละค่ะ
อยู่ในเวียงนี้นะ พี่ตั้งจิตอธิษฐานดี